เอื้อยๆ ขอขนมตะโก้แน่ มันได้อยู่แล้ว มื้อนี้สิมาในแบบตะโก้มันม่วง เพราะว่ามันม่วงเหลือหลาย เอามันม่วงที่เฮามีมาซอยเป็นลูกเต๋าน้อยๆ เอาไปนึ่งจ้ะ ระหว่างนี้ก็มาพับกระทงใบเตยเอาไว้ถ้าใส่นั่นละ เอามันม่วงมาผสมแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้าเกลือ นวดๆ ไปให้มันม่วงเพิ่นพุยๆ จ้ะ ตามด้วยน้ำตาลบักพร้าวแล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ค่อยๆ ทยอยใส่เด้อ ค่อยๆ นวดไปให้น้ำตาลเพิ่นละลายจ้ะ พอน้ำตาลละลายก็เทน้ำลงไปเลย นวดคนให้เข้ากัน เบิกโตแนวกรองสู้ชีวิต แล้วก็เอามาค่อยๆ กรองแล้วก็แตะๆ ออกจ้ะ ก็ใช้เวลาโดนเติบ คนมักยากเนาะ แล้วก็เอามาทำการกวนจ้ะ ใส่ไฟกะกลางๆ นี่ละ กวนสุกแล้วก็เอามาตักใส่กระทง หรือว่าสิใส่ถุงบีบแบบนี้ก็ได้ กะทิ น้ำตาล แป้งข้าวเจ้า เบิกโตแนวตี มันลำบากโพด เอาตะกร้อมือมาตีก็สิง่ายกว่า แล้วก็เอาไปกวนจ้ะ แป้งสุกก็ใส่ถุงบีบมาบีบราดหน้าตะโก้เฮานั่นละ โอ้ ซาร่า ตาโก้นี่คือใครเหรอ แต่เก่านี่ลาวเป็นพ่อใหญ่โก้เด้ หลังๆ มาก็สิไฮโซแหน่ เอิ้นตาโก้ หาแต่แนวเว้าเนาะบักจ๊อด แล้วเบิ่งสิสวบเข้าไปแล้วนี่เป็นตาแซ่บบ่ อร่อย very good.